ชงอายัดทรัพย์ศรีสุวรรณเปิดของสะสมกว่าหนึ่งร้อยรายการบ้าน ห้าถึงหก หลัง ปปป.ชงปปง.อายัดทรัพย์ศรีสุวรรณกว่าหนึ่งร้อยรายการด้านผอ.กองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวโล่พบตำรวจยันไม่ได้นำข้อมูลให้แก๊งตบทรัพย์ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผบก.ปปป.และคณะพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวในประเด็นต่างๆตามที่ได้สั่งการไปแล้ว พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าที่ประชุมพูดคุยถึงแนวทางการสืบสวนขยายผลไปยังมติต่างๆส่วนกรณีข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะเข้ามาพบเพื่อชี้แจงกรณีว่านำเอาข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตภายในกรมการข้าวไปส่งต่อให้นายเอกหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหานำไปใช้ในขบวนการตบทรัพย์นั้นก็เดินทางเข้ามาพบให้ข้อมูลกันเองในวันนี้แต่เป็นการพูดคุยส่วนตัวยังไม่ได้เป็นการสอบปากคำ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่อว่าส่วนเจ้าหน้าที่คณะทำงานเขตตรวจการราชการ สิบเอ็ด สำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคณะทำงานชุดเดียวกับเจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมณัฐฐาหรือการ์ตูนเดิมจะเข้ามาให้ข้อมูลในวันนี้แต่ก็แจ้งมาว่าขอเข้ามาให้ข้อมูลในวันที่ สิบสาม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวอีกว่าสำหรับประเด็นที่จะต้องสอบคณะทำงานเขตตรวจราชการ สิบเอ็ด นั้นเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ที่หลายคนจะต้องตั้งประเด็นสอบแบบแยกกลุ่มพร้อมจะเรียกขอดูเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทางราชการซึ่งเป็นเอกสารรายละเอียดคำสั่งและเอกสารเกี่ยวข้องหากไม่นำมาให้ครบก็คงออกหมายเรียกเอกสารมาอีกครั้งหนึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่อว่ากรณีอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาว่ากำลังดำเนินการในความชัดเจนและเตรียมเสนอปปง.เพื่ออายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาตามความผิดมูลฐานคดีฟอกเงินเนื่องจากตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วพบว่ามีทรัพย์สินหลายรายการกลุ่มผู้ต้องหาได้มาอย่างไม่ถูกต้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่อว่าโดยเฉพาะรายการของนายศรีสุวรรณจรรยาที่พบว่ามีทรัพย์สินจำนวนมากเฉพาะแค่บ้านก็มีอยู่ ห้าถึงหก หลัง รวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีโฉนดที่ดินและของสะสมต่างๆ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวต่ออีกว่า เช่นพระเครื่อง งาช้าง เขาสัตว์ เฟอร์นิเจอร์เก่า และครุฑที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย รายการ ซึ่งขบวนการยึดทรัพย์จะเริ่มเมื่อไหร่นั้นกำลังเร่งดำเนินการ เพราะได้มีการคุยประสานงานกับทุกภาคส่วนเพื่อให้งานเดินเร็วที่สุด เราต้องการให้นักร้องพวกนี้เข็ดหลาบ ไม่ใช่เฉพาะนักร้องกลุ่มนี้ แต่ยังมีนักร้องที่ยังเดินอยู่บนสภา และนักร้องที่อาละวาดอยู่ต่างจังหวัด ที่ชอบมาตีเงินข้าราชการ เอาประชาชนเป็นเหยื่อล่อ พวกนี้จะต้องจัดการให้หมด เพราะถือเป็นกลุ่มแก๊งอุบาท แต่ชอบแสดงความรักชาติรักแผ่นดิน มีอะไรที่หลบๆไว้เยอะ รองผบช.กล่าว